สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ ลงงวดก่อนแอดมินให้อะไรนะพี่น้อง หากระดาษไม่เจอนะคะ งวดก่อนนะแอดมินให้เด่นอะไรเม็ดเดียว โอ้เม็ดเดียวให้รูดเก้านะพี่น้อง เข้าอยู่นะคะ เข้าอยู่เก้าสี่ตัวเน้นให้เลยนะคะ เม็ดเดียวให้รูดเก้านะ เข้าอยู่นะคะ เข้าอยู่เก้าสี่ตัวเน้นให้ด้วยนะคะ ก็ได้เฮกันเนาะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด แปด เก้านะคะ เด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ สามนะคะ ก็มารูดสามกันนะคะ ก็จะมี สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็น สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า สาม ห้า สาม หนึ่ง นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูดวงเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า